สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ค่ำคืนนี้ก็จะมาพบกับแมรี่กับ แย้นะคะ แมรี่หรือเจ้าหญิงกบของเราเวลาหลับนะคะต้องเสียงเบาๆหน่อยน้องตื่นนะ ตาก็จะเหลือก ตาจะเหลือกแบบนี้ค่ะ คือตาน้องจะปิดไม่ค่อยสนิทนะคะ นอนกอดขอนไม้นะคะ สองคนก็นอนหลับปุ๋ยเลย เดี๋ยวเรามาทดลองปลุกน้องกันดูนะคะว่าน้องจะตื่นไหม แมรี่ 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 ขี้เศร้าจังลูก แมรี่ นอนกอดขอนไม้ด้วย แมรี่ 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 แมรี่ตื่นเร็ว เดี๋ยวเราไปดูแย้กันดีกว่านะคะ ว่าแย้จะตื่นง่ายไหม แย้ แย้ แย้ตื่นเร็ว แย้ แย้ตื่นเร็ว แย้ยังดีนะคะ ยังขยับบ้างแต่แมรี่นี่ไม่ขยับเลย แมรี่ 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 ทำไมหนูเป็นขี้เซาอย่างนี้ลูก เป็นผู้หญิงหนูนอนขี้เซาอย่างนี้ไม่ได้นะ ไม่ตื่นเลยอะ จะดูนอนให้เขาทับพุงด้วย ตื่นไหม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  สรุปแมรี่ไม่ตื่นนะคะ เอาเป็นว่าเราไม่กวนเด็กๆกันกว่านะ ปล่อยให้เด็กๆหลับดีกว่านะคะ แต่ทำไมขี้เศร้าจังล่ะ ทำไมขี้เศร้าจังลูก ไอ้เจ้านี่ล่ะ นอนเป็นก้อนกลมเชียว ยังดียังตื่น แสดงว่ายังเฝ้าบ้าน ใช่ไหมสีนวล ลุกแล้วด้วย เหมือนรำคาญเจ้านายก็เหมือน คลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันหลังเรามาพบกันใหม่นะคะ นวลสีนวล ขอให้ทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคน แมรี่ ก็ยังไม่ตื่น